กลัวมันตกบันไดตกอะไรนะ ก็ล็อกห้องไว้ โอ้โหพอกลับบ้านไปฟ้องพ่อ ว่าครูขังไว้คนเดียว
เนี่ย เป็นตั้งแต่เด็ก
โอ้ย
หยุดพูดสักทีนึงเลยนะทุกคน หนูอ่ะ
ทำไม
โดนรังแก มาตั้งแต่เด็กตอนที่หนูเด็ก เพื่อนๆก็รังแกหนูไม่ให้หนูนอน และ เพื่อนๆลงไปกินข้าวคุณครูก็ขังหนูไว้ในห้องคนเดียว
อืม
อืม
เขาบอกว่าคุณเรียกไปเรื่อยไปเปื่อยอ่ะ
จริง
หยุดหัวเราะให้เขาได้ยินสักทีหนึ่งเลยนะ
มาฟ้องพ่อพอพ่อไปอีกวัน
ให้มันโดนหยิก
พ่อไปส่ง ไปว่าครูครูก็อธิบายให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ กลับบ้านทุกวันต้องกระชายกระโปรงขาดกระเป๋าก็เสื้อก็ขาด รองเท้าก็ใส่ของเพื่อนมาข้างนึงของมันข้างนึง
รองเท้าก็ใส่ของเพื่อนมาข้างนึงยายบอก
อืม นู่นเอาของเขาไปโยนลงน้ำไว้
เอาของเขาไปโยนลงน้ำ
หยุดหยุดหยุด ทุกคนไม่ต้องฟังนะทั้งสามพันคน ไม่ ต้องฟังนะ
เอ้ย
กุ๊กกู
โอ้โห ไปกินข้าวกันยัง
หนูไม่เคยแกล้งเพื่อน